สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็น รดน้ำต้นไม้ค่ะวันนี้ แดดร้อน ฝากติดตามฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ น้องใหม่ น้องใหม่ก็หมายถึงว่า YouTube เล่นไม่เก่ง เล่นยังไม่เก่งดอก แต่เป็นคนชอบถ่ายรูป บรรยากาศยามเย็นบ้านนอกเรา รดเสร็จแล้วฝั่งนนยังไม่ทันได้ถ่ายให้ดู หมามาพอดี <laughs> หมาฝั่งนนเนาะ หมาชื่อว่าอะไรนะเขาเรียกว่า พันธุ์อะไรนะนาย ฮะ พันธุ์ที่มันดูๆอ่ะ ตอนนู้นก็สวนเรานั่นแหละ แต่ว่ามันมาเนาะ ยังไม่ได้ถ่ายอะไรเลย ฝากติดตามด้วยนะคะ ตาลหม้อ ชื่อมันว่าตาลหม้อ พ่อใหญ่บอก พ่อนะบอก อันนี้อะไรไม่รู้ รดต้นไม้ยามเย็น รดจากนู่นมาถึงนี่ ใครสงสารก็มาช่วยรดเด้อ ไม่ว่าเลยนะ ใครอยากช่วยนี่ ปลาเต็มบ่อเด้อ แต่ว่าเอากินไม่ได้หรอก เพราะว่า <laughs> ไม่รู้จะเอามันยังไง ทำไม่เป็น ปกติเราก็อยู่บ้านกับหลานสองคน อีกคนนึงหลานไปทำงาน อีกคนนึงลูกก็ไปเรียนเนาะ ก็เลยได้อยู่สองคนทุกวัน นี่นี่นี่เห็นไหมปลาตัวใหญ่ ก็ไม่รู้ว่าปลาอะไร คลองนี่ตั้งใจจะทำ เพราะอะไร เมื่อก่อนน่ะมันเป็นคลองเนาะ บ้านอยู่ตรงนู้น ตรงนู้นเลยนู่น เกิดอยู่ตรงนู้น แต่หน้าแกขายให้คนอื่นแล้วเนาะ มันมีคลองยาว อาบน้ำก็คลอง ก็เลยอยากทำบ่อให้เป็นเหมือนคลองตรงนู้น ก็เลยทำแบบเนี้ย อยากทำเหมือนสมัยก่อน แต่ก่อนก็ลำบากกว่านี้เนาะ ทุกวันนี้ก็ลำบากเหมือนเดิมมาแหละ <laughs> ทุกวันนี้ก็ลำบากเหมือนเดิมนั่นแหละ ชอบแบบนี้อ่ะ ไม่ได้บ่นนะว่าตัวเองลำบากหรอก แต่จะบอกว่า มันก็ลำบากเหมือนเดิมก็ดีกว่าเดิม เราอยากทำนู่นทำนี่เนาะนี่ เราก็ได้ทำ ธรรมชาติบ้านเรา <coughs> เห็นหลายพื้นที่เนาะที่เขาเกษียณมาแล้ว เขาก็มาอยู่ซึ่งน้ำเหมือนเรานี่แหละ อาจารย์แม่พวกที่อยู่ในเมือง แกมาทำบ้าน ข้างนอก นอกอำเภอ นอกจังหวัด ก็รู้จักแกนั่นแหละ แกก็ปลูกสวนปลูกอะไรนะ ส่วนใหญ่ข้าราชการเนี่ยชอบ ปลูกสวนเด้อ ปลูกสวนปลูกนั่นปลูกนี่ ฉันไม่ได้เป็นข้าราชการนะแต่ฉันชอบแบบนี้ อู้ดู นายดูเมฆ อู้คือเมฆคืองามแท้ เมฆคือเป็นแบบนั้น งามเนาะ ดูเมฆกันนี่ เหมือนสิงโตนะ ดูดีๆก็คือสิงโต เหมือนไหม เหมือนสิงโตไหม น่ะ แต่ก่อนเลี้ยง งู เอ้ย ไม่ใช่งัว เลี้ยงควายอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นมันเป็นไอ้นั่นเนาะ เป็นทุ่งนาหมด ก็นอนดู นี่ เมฆอย่างนี้แหละ จินตนาไปนู่นเป็นรูปนั่นรูปนี่ สมัยก่อน อันนี้ไม่ใช่ไอ้นั่นนะ หมอกเด้ ไอ้ก่อไฟ เอ้ย ไม่ใช่ ทำถ่าน นั่นก็มีกระเป๋าอันนึง น้ำเย็นๆ นี่คอยขโมยน้ำกินนี่ ปกติมันไปลงไปเล่นน้ำเด้ มันไม่ ลงเล่นน้ำ ทำไมไม่กินน้ำพร้อมให้เรียบร้อย ฮะ หืม อยู่แต่บริเวณนี้ไม่เคยได้ออกไปไหนดอก คนถ้ำเนาะ เหมือนคนในถ้ำ ไม่เคยได้ไปไหนกับเขาหรอก ถ่ายบริเวณนี่แหละ แท้จริงก็ตรงนู้นแหละ ถึงนู้นนะที่นู้นนะ แต่ว่าทางนู้นมีแต่หญ้ายังไม่ได้ตัดออกเลย ไม่ได้พาไปดู <laughs> อาทิตย์นี้ก็ว่าจะเอาคนตัดหญ้า คนตัดหญ้าก็ไม่ว่างอีกเนาะ ทำงาน ก็รออาทิตย์หน้า เดี๋ยวค่อยตัดหญ้ากัน หญ้านี่เลย จักมันมาจากไหนน่ะ ใครอยากรู้แท้ เต็มเลย หญ้างัวนี่แหละ งัวกินนี่แหละ เขามาขอไอ้หลายทีแล้วเนี่ย แต่รากมันยังอยู่เนาะ มันก็คือเก่านั่นแหละ ใครหิวตาลนะ มาขึ้นเอาเด้อเนี่ย ไม่หวงดอก แต่จะขึ้นได้ไหมแค่นั้นแหละ สูงขนาดนี้ มันกำลังพอดีเลยเนี่ย นี่ที่ไม่ชอบเลยก็คืออะไรเนี่ย เพลี้ย จะนั่งเล่นจนค่ำมาแหละ เพราะว่าขี้คร้านเข้าไปในบ้านเนาะ ไปในบ้านก็ร้อน จักจะไปทำอะไร นั่งเล่นอยู่นี่แหละ ถ่ายให้ FC ดูเนาะ บรรยากาศบ้านนอก เสียงนก ได้ยินเสียงนกไหม นกเยอะ จักนกอะไรต่อนกอะไรนะ เพราะว่ามันมีแต่ต้นไม้แล้วก็มีน้ำ นกอะไร นกตะขาบ เอ้ย นก เอ้ย อะไร ฉันตกใจกับแกนั่นเนี่ย อะไร มึงเห็นอะไร ขอกแขกกับมือมึงกันเด ตีนมึงกันเด <laughs> แขกแขกอะไรล่ะ งูตัวนั้นอยู่ในโน้นทางบนนั่น ที่ป้าบอกกัน ชะอมมาใส่มันยังลูก โยนเอาก็ได้ เอาน้ำแล้วก็โยนใส่ โยนใส่เลย <coughs> เนี่ย ลมเพิ่งมาเนาะ เนาะ ลมโกหกเราเนาะ ทั้งวันก็น่าจะไม่ต้องมีแดดก็มีลม พอได้นั่งเล่นในสวนทำนู่นทำนี่บ้าง โอ้ย อันนี้ใจจะขาด 2 วันแล้ว จิตายแล้ว ร้อนหลาย เมฆกำลังจะไป เป็นเหมือนช้างแล้ว นั่นเหมือนช้างแล้ว คือช้างแล้วนั่น อันนู้นถนนอยู่ตรงนั้น บ้านอยู่ตรงนี้ <coughs> ก็ที่นั่งเล่นนี่แหละ ดูเสื้อก็ขาดเนาะ คนทุกข์คนยาก เสื้อขาดเด้นี่ ใส่ตัวเมื่อวานนี่ก็ขาด อันนี้ก็ขาดจักแร้ เสื้อขาดจักแร้เด้อนี่ รสชะอม ตอนเช้าจะพาไปดูอะไรดีเนาะ คิดไม่ออก เดินไปไกลกว่านี้ไม่ได้เนาะ เฒ่าแล้ว <laughs> เขาออกกำลังกายนู่น พึบพึบพึบ เขาวิ่งออกกำลังกาย ใครไม่รู้หรอก เห็นเขาทุกวัน ฮึบฮึบฮึบ แดดร่มลมตก กำลังลมตกล่ะ แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะหาอะไรมาถ่ายให้ดู จักยังคิดไม่ออกเลย รดยัง ตรงไหน